ทริปครูเก่าเที่ยวสปป.ลาว EP 7 พาชมพระราชวังเก่าของกษัตริย์ลาว ไหว้พระวัดเก่าแก่และพระธาตุภูสี เข้าไปร่วมสัมผัสภายในนะคะ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์เราก็ได้แค่เข้าไปร่วมชมนะคะ แต่เราไม่สามารถจะถ่ายรูปด้านหลังนี้ เราก็ได้แต่ แค่ไปกราบสักการะเราจะเข้านะคะ เราก็ต้องซื้อบัตรเข้าชมค่ะ ราคา 30,000 กีบค่ะนี่ บัตรเข้าชมพระราชวัง หรือพิพิธภัณฑ์ คณะของพวกเรานะคะ ก็ได้เข้าเที่ยวชมพระราชวังเก่าของกษัตริย์ลาว เดิมคือพระราชวังเดิมของเจ้ามหาชีวิต หลังจากการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลลาว ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงโบราณวัตถุและสิ่งของมีค่าต่างๆ ที่สำคัญที่สุดก็คือ พระบางพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในไตรหอทางปีกขวาของพระราชวังเป็นการชั่วคราว เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
พระธาตุภูสีค่ะ
พระธาตุภูสี
328 ขั้นนะคะ
เนี่ยนะคะ
ด้านบนวิวสวยค่ะ
ค่ะ
คุณน้องไม่ไปค่ะ
คุณน้องคอยอยู่ข้างล่าง
คุณน้องคอยอยู่ข้างล่างค่ะ
300เท่าไหร่นะ
28 ค่ะ
น้องข้อไม่แข็ง เดี๋ยวจะไปสัก 28 ขั้นพอค่ะแล้วฝากเอาไว้ที่นี่
เอาแต่เศษเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ
ค่ะโชคดีนะคะ
เราก็มาถึงวัดเชียงทองแล้วนะคะ ในหลวงพระบางมรดกโลกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมสัมผัสบรรยากาศภายในวัดด้วยกันเลยค่ะ
คณะทัวร์เราเดินทางมาถึงวัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่สวยงามที่สุด เป็นวัดประจำเมืองหลวงพระบาง มีชื่อว่าวัดเชียงทอง วัดเชียงทองสร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชอำเภอวัดค่ะ วัดเชียงทองเรียกว่าวัดเชียงทอง เป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ลาว เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนสามัญชนสร้างหรือว่าพระมหากษัตริย์ ให้คนลาวเขาจะสังเกตดูยอดช่อฟ้า ยอดช่อฟ้าของคนเราจะอยู่ตรงกลางหลังคา สามัญชนธรรมดาสร้าง3 ชั้น 5 ชั้น อันนี้ 7 ชั้น 9 ชั้นขึ้นไปก็คือพระมหากษัตริย์สร้าง วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่
อ๋อมีฉัตร9 ชั้น 9
ข้างบนที่ตรงกลาง
แล้วก็มีหลังคา3 ชั้น
ถ้าโบสถ์ชาวบ้านเขาสร้างจะไม่มี
ก็จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นสถานที่สวยงามอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เก็บ พระราชรถนะคะ เป็นที่เก็บพระราชรถ นี่ค่ะ บริเวณนี้ค่ะ นี่ หอราชรถนะคะ
ข้างในทุกท่านจะเห็นราชรถแท้ๆเพราะอยู่ที่พระราชวังเมื่อกี้เป็นจำลอง เข้าไปข้างในสามารถดูได้ ให้ทุกท่านสังเกตดูบานประตู สามารถแกะออกมาได้สมัยก่อนที่เขายังทำพิธีกันอยู่ เขาจะแกะบานประตูแล้วก็ลากหอราชรถออกมา เพราะมันจะมีล้อรถอยู่ข้างในนะคะตอนนี้ก็เอาขึ้นข้างบนแล้ว ตอนนี้คือไม่ได้ใช้แล้ว
นี่ พระราชรถที่ บรรจุพระโกศนะคะ ของพระมหากษัตริย์ในประเทศลาว ตอนนี้เราก็จะเดินทางจากหลวงพระบางเพื่อไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง เพื่อจะไป วังเวียงค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย